คินดาอิจิยอดนักสืบตอนที่ 10 คฤหาสน์เขาวงกต ขุนนางในอ่างอาบน้ำ สงครามสิ้นสุดได้5 ปีแล้วแต่รถไฟกลับยังแน่นขนาดคินดาอิจิกับนายตำรวจโคยามะพยายามแทรกตัวขึ้นรถไฟขบวนธรรมดาซึ่งจะออกจากสถานีฟูจิเวลา 9:15 น.แต่กระนั้นดูท่าว่าพวกเขาคงไม่มีที่นั่งแม้สภาพสังคมจะดีขึ้นกว่าเมื่อครั้งสงครามเพิ่งเลิกแต่ก็ยังมีพวกที่มาซื้อสินค้าไปกักตุนอีกทั้งครอบครัวซึ่งย้ายกลับจากลี้ภัยสงครามไปอาศัยในแถบคันไซและพวกคนอพยพที่กลับจากต่างประเทศรถไฟจึงคราคร่ำไปด้วยฝูงชนดังนั้นต่อให้พาตัวเข้าไปในตู้รถอันแน่นได้ก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้ที่นั่ง แบบนี้เราคงต้องยืนหัวรถไฟไปจนถึงโตเกียว ตำรวจหนุ่มบ่นขณะมีเหงื่อออกตรงปลายจมูกคินดาอิจิจึงทำหน้าปลอบใจ ช่วยไม่ได้นี่ครับหลังสงครามก็แบบนี้แหละโคยามะถูกส่งตัวไปทำงานในโตเกียวโดยได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบหลักฐานอ้างที่อยู่เมื่อเย็นวันศุกร์ของผู้เกี่ยวข้องทุกคนกับความเป็นมาก่อนเกิดคดีความจริงเมื่อดูจากความต่อเนื่องจากคดีเมื่อพ.ศ. 2473 คราวนี้ควรให้อิกาวะไปมากกว่าแต่ตำรวจเฒ่ายังมีงานสำคัญที่นี่โคยามะจึงต้องไปโตเกียวแทนแต่ดูท่าว่าเขายังไม่สันทัดงานแบบนี้จึงดูกังวลชอบกล เนื่องจากผู้ตายและผู้เกี่ยวข้องเป็นบุคคลมีชื่อเสียงจึงไม่แปลกใจว่าสำนักงานตำรวจประจำจังหวัดชิซุโอกะจะเข้าร่วมสืบสวนด้วยซ้ำยังจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจกรุงโตเกียวแต่สำหรับสถานีตำรวจฟูจิซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ยังค้างคาใจในคดีฆาตกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2473 จึงอยากคลี่คลายคดีด้วยมือตัวเองรองสารวัตรทาฮาระก็ต้องการเช่นนั้นส่วนอิกาวะก็มุ่งมั่นแรงกล้าดังนั้นโคยามะจึงรู้สึกกดดันเป็นเท่าตัว ไม่ต้องห่วงนะครับทางสำนักงานตำรวจคงช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่คุณมีจดหมายแนะนำที่ผมเขียนให้แล้วใช่ไหม ครับมีครับโคยามะวางมือบนกระเป๋าอกเสื้อในนั้นมีจดหมายแนะนำจากคินดาอิจิแน่นอนว่าเขาเขียนถึงสารวัตรโทโดโรกินั่นเอง ถ้ามีเวลาผมจะไปพบกับสารวัตรด้วยแต่ยังไงก็ตามไว้ถึงโตเกียวแล้วคุณรีบติดต่อหาเขาก็แล้วกัน ขอบคุณมากครับคุณคินดาอิจิ ทั้งสองเบียดตัวขึ้นขบวนรถหนาแน่นด้วยผู้โดยสารได้ในที่สุดเมื่อหาที่ยืนได้แล้วคินดาอิจิรีบยื่นหน้าออกไปนอกหน้าต่างร้องบอกเลขาโอคุมุระซึ่งขับรถมาส่งคุณโอคุมุระขอบคุณมากกลับไปได้แล้วครับ คุณคินดาอิจิรอเดี๋ยวครับ มีคนกำลังรีบมาทางนี้ ดูท่าทางจะเป็นบอยจากคฤหาสน์เมโล อะไรนะครับ คินดาอิจิกับโคยามะหันไปดู และพบว่าหนุ่มลูกครึ่งโจจิกำลังกระโดดลงจากหลังม้า ชื่อฟูจิโนโอ ตรงลานกว้างหน้าสถานีรถไฟ เครื่องแบบสีแดงสดของเขาดูเจิดจ้าท่ามกลางบรรยากาศชนบทรอบข้าง เมื่อเห็นว่าขบวนรถไฟยังจอดอยู่ โจจิรีบผูกสายบังเหียนไว้กับเสา แล้ววิ่งตรงมายังทางเข้าชานชาลา คุณคินดาอิจิ คุณคินดาอิจิ โจจิมองเห็นผมทรงรังนกกระจอกของคินดาอิจิ แล้วโบกไม้โบกมือร้องเรียกราวกับบ้าคลั่ง ลงมาก่อนเถอะครับ รีบลงมาเลย ท่านประธานขอร้องมา เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไม่เพียงผู้คนบนชานชาลา คนในรถไฟต่างก็ยื่นศีรษะออกมามองเขาจากหน้าต่าง เพราะเสื้อผ้าของเขาแปลกตาไม่เหมือนใครอยู่แล้ว อีกทั้งท่าทางการพูดก็ไม่ธรรมดาด้วย คินดาอิจิลังเลชั่วขณะ แต่วินาทีถัดมาคำพูดของโจจิก็เร่งให้เขาตัดสินใจได้ คุณเทมโบ คุณเทมโบ คุณโคยามะ คุณไปโตเกียวก่อนแล้วกัน ผมจะลงไปดูเอง รถไฟกำลังจะออกแล้ว ในตู้รถมีผู้โดยสารอัดแน่นเหมือนปลากระป๋อง หนำซ้ำเสื้อผ้าของคินดาอิจิยังรุ่มร่ามยิ่งนัก แขนเสื้อกิโมโนกับกางเกงฮากามะแสนจะเกะกะ ไม่เหมาะจะใช้สวมเดินทางในยุคนั้นเลย ในที่สุดกว่าเขาจะฝ่าผู้โดยสารในตู้รถออกมาได้ด้วยความทุรักทุเล ขบวนรถก็เคลื่อนตัวแล้ว คินดาอิจิวิ่งตามขบวนรถพลางหยิบนามบัตรที่เสียบในสมุดบันทึกยื่นให้โคยามะทางหน้าต่าง นามบัตรนั้นเป็นของคาสมะ ลองไปพบเจ้าของนามบัตรขอความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้จากเขาด้วยนะครับ เขาพูดได้เพียงเท่านั้น วินาทีต่อมารถไฟก็วิ่งออกจากชานชาลาไป ก่อนจะค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับคุณเทมโบ คินไดอิจิเดินกลับไปยังทางเข้าชานชาลา พลางขยับเสื้อผ้าซึ่งมีตะเข็บปีหลายแห่ง โอคุมุระกับโจจิยืนรออยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้แน่ชัด แต่ท่านประธานท่าทางตกใจมาก ผมไม่เคยเห็นท่านเป็นแบบนี้มาก่อน คุณชิโนสกิตื่นตกใจเรื่องอะไร ท่านบอกให้ผมรีบมาตามคุณคินดาอิจิกลับไปครับ เพราะคุณเทมโบกำลังแย่ ผมรู้แค่นี้แหละครับ เธอเลยควบม้านั่นมาเหรอ ใช่ครับ ท่านประธานสั่งให้ขี่ม้ามา เหมือนหนังคาวบอยของอเมริกันเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ในสถานการณ์แบบนี้เสียงหัวเราะดูจะไม่จำเป็นเลย แต่คงเพราะโจจิกำลังเขิน ต่อให้ไม่ควบม้ามาเป็นเป้าสายตาคนแบบนี้ แต่คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เมโรก็เป็นที่โจษจันจนรู้กันทั่วแล้ว นักข่าวหนังสือพิมพ์จึงพากันหลั่งไหลมา ในบริเวณชานชาลามีคนมุงดูมากมาย คุณคินดาอิจิ ผมไปส่งนะครับ ขอบคุณครับ งั้นคุณคินดาอิจิรีบนั่งรถไปเถอะครับ ส่วนผมจะค่อยๆขี่ม้าตามไป ทางไกลแบบนี้สงสารม้านะครับ โจจิยิ้มแย้มด้วยใบหน้าใสซื่อ ความโกรธขึงเมื่อคืนไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว หลังจากนั้น10 นาที เมื่อรถยนต์ที่คินดาอิจินั่งมาจอดเทียบทางเข้าคฤหาสน์เมโล บรรดานักข่าวซึ่งมารออยู่ก็เข้ามาใกล้ ในบรรดาคนเหล่านั้นมีไม่น้อยที่มาจากโตเกียวและรู้จักคินดาอิจิ คุณคินดาอิจิ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยหรือครับ ได้ข่าวว่าคุณฟุรุดาเทะทาซึนโดะถูกฆาตกรรม สาเหตุมาจากรักสามเศร้าหรือเปล่าครับ ได้ยินว่าคฤหาสน์เมโลมีเบื้องหลังลึกลับซับซ้อน คดีครั้งนี้ก็มีสาเหตุมาจากเรื่องเหล่านั้นหรือเปล่าครับ คินดาอิจิเร่งฝีเท้าขึ้นบันไดทางเข้า พลางตอบคำถามพอเป็นพิธีให้กับบรรดานักข่าวที่ตามตื้อ ขณะจะเข้าไปในล็อบบี้ เขาชนเข้ากับนายตำรวจเอโตที่เดินสวนออกมาพอดี คุณคินดาอิจิ เหตุเกิดในห้องไฮยาซินครับ กรุณารีบไปเดี๋ยวนี้เลย ห้องยังอยู่ในสภาพเดิมตามที่เจ้าของคฤหาสน์ขอร้องครับ ว่าแล้วเอโตก็สาวเท้าออกไปคฤหาสน์แห่งนี้สร้างเป็นรูปตัววี โดยมีภูเขาฟูจิอยู่เบื้องหลัง ตรงปลายแหลมด้านล่างเป็นทางเข้า ปีกขวามีชั้นเดียวสร้างเป็นแบบห้องญี่ปุ่น ส่วนปีกซ้ายมีห้องสองชั้น เป็นห้องแบบตะวันตก คินดาอิจิรู้อยู่แล้วว่าห้องไฮยาซินอยู่ข้างห้องดาเลีย บนชั้นสองสุดทางเดิน จากล็อบบี้ไปทางซ้ายมือจะพบบันไดหินอ่อนปูพรมสีแดงสด เมื่อขึ้นบันไดแล้วตรงไปตามทางเดิน จะไปถึงทางเดินพาดขวางหน้า มองเห็นเป็นเส้นแนวนอนของตัวอักษรที ซึ่งเลี้ยวซ้ายไปก็จะพบกับห้องไฮยาซิน ขณะนี้ประตูห้องเปิดกว้าง มีตำรวจยืนเฝ้าอยู่ข้างหน้า เมื่อหันมาเห็นคินดาอิจิ ตำรวจนายนั้นก็หลีกทางให้เข้าไปได้โดยไม่พูดอะไร สังเกตจากสีหน้าเคร่งเครียดของเขาก็พอเดาได้ว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นในห้อง ภายในห้องไฮยาซินมีลักษณะเหมือนห้องดาเลียซึ่งอยู่ติดกัน โดยสลับเพียงซ้ายขวา คือมีเตาผิงสร้างติดผนังด้านขวาของห้องนั่งเล่น กว้างประมาณ 20 ตารางเมตร อีกทั้งหิ้งหินอ่อนเหมือนเหนือเตาผิง ก็เหมือนกับในห้องดาเลียไม่ผิดเพี้ยนทว่าไม่มีวี่แววคนอยู่ ได้ยินเพียงเสียงน้ำฝักบัวดังมาจากทางซ้ายมือ กับเสียงคนพูดเบาๆ ดังปะปนกับเสียงน้ำเป็นระยะ ซ้ายมือของห้องนั่งเล่น เป็นห้องนอนเช่นเดียวกับในห้องดาเลีย ภายในมีเตียงคู่ขนาดใหญ่ อิโตะนั่งอยู่ข้างเตียง ความที่อายุจะครบ 80 ปีแล้ว ซ้ำยังมีรูปร่างเล็ก เมื่อนั่งอยู่บนเตียง ขาของหญิงชราจึงลอย แตะไม่ถึงพื้นห้อง อิโตะสวมถุงเท้าสีขาวสำหรับเกียะกับรองเท้าสลิปเปอร์ ตรงหัวเตียงมีโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือ พร้อมด้วยโป๊ะไฟและเก้าอี้หนุนเข้าชุดกัน ชิซึโกะนั่งอยู่บนเก้าอี้หันหน้ามาทางนี้ขณะประสานมือแน่นบนตักเช้านี้ชิซุโกะใส่ชุดกิโมโนเหมือนเคยแต่เป็นคนละชุดกับเมื่อวานคราวนี้เธอดูงดงามด้วยกิโมโนผ้าโอชิมะกับโอบิสีแดงเลือดนกมองเห็นแหวนเพชรวงใหญ่บนนิ้วนางข้างซ้ายทอแสงเป็นประกายจับตาชิซุโกะนั่งหลังตรงมองไปข้างหน้าใบหน้าซึ่งยังดูคล้ายหน้ากากนั้นไม่แสดงอารมณ์ใดแต่กลับชวนให้รู้สึกว่าทั้งร่างเธอมีขนลุกตั้งชันซึ่งอาจคิดไปเองก็ได้ ชิโนสกิยืนหันหลังให้ภรรยาอยู่ข้างหน้าต่างตรงปลายเตียงทอดสายตามองภูเขาฟูจิผ่านหน้าต่างบานกระจกแต่ไม่รู้ว่าเขากำลังมองภูเขาฟูจิอยู่จริงหรือเปล่า ไหล่บึกบึนนั้นดูอ่อนล้าปมผ้าโอบิที่ผูกอย่างลวกๆก็พับห้อยลงมาบนสะโพกใหญ่จนดูน่าขันขณะคินดาอิจิก้าวเข้าห้องนอนคนทั้งสามแยกกันนั่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าประหลาดทว่าเมื่อหันมาเห็นเขาทุกคนก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีในแบบแตกต่างกัน คุณคินดาอิจิชิโนสกิร้องเรียกด้วยเสียงเหมือนครางแล้วเงียบไปดวงตาเขาแดงก่ำดูน่ากลัวส่วนชิซุโกะก้มศีรษะทักทายเล็กน้อยแล้วจ้องมองศีรษะยุ่งเหยิงของคินดาอิจิไม่วางตาหากไม่มีความเหยียบเย็นเหมือนหน้ากากบดบังสีหน้าเธออาจดูเหมือนใสซื่อยายเฒ่าอิโตะดูจะมีปฏิกิริยาเกินพอดีที่สุดหล่อนกระโดดแผวลงจากเตียงแล้วร้องทักอ้าวคุณคินดาอิจิโชคดีว่าไปรับกลับมาทัน เกิดอะไรขึ้นอีกครับเห็นบอกว่าคุณเทมโบเป็นอะไรหรือค่ะคือว่าอิโตะพูดพลางเดินไปยังประตูกระจกปิดสนิทของห้องอาบน้ำเสียงน้ำไหลจากฝักบัวยังดังไม่ขาดสายยายเฒ่าทุบประตูขณะร้องบอกว่า คุณตำรวจคะคุณตำรวจคุณคินดาอิจิกลับมาแล้วค่ะ อิกาวะตำรวจเฒ่าเปิดประตูห้องอาบน้ำออกมาใบหน้าเขาไร้รอยยิ้มเพียงขยับร่างหลีกทางให้คินดาอิจิผ่านเข้าไปภายในเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงหน้ามีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ในนี้ดูท่าทางจะอยู่ในห้องแช่ตัวหลังบานประตูทางขวามือมากกว่าในห้องอาบน้ำมีห้องแช่ตัวกว้างราว4 เมตรครึ่งรองสารวัตรทหาระยืนอยู่ข้างอ่างอาบน้ำรูปไข่ขนาดใหญ่ทำด้วยกระเบื้องเคลือบดวงตาภายใต้แว่นไร้ขอบจ้องเขม็งไปในอ่างเขาเหลือบมองคินดาอิจิชั่วขณะแต่แล้วก็เบนสายตากลับไปยังอ่างอาบน้ำทันที คุณคินดาอิจิเรายังไม่ได้แตะต้องที่เกิดเหตุเลยเพราะคุณชิโนสกิขอร้องไว้แต่อีกสักครู่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกับหมอจะมาถึงก่อนหน้านั้นเชิญคุณตรวจสอบได้ตามสบายครับ ในอ่างมีน้ำสีเขียวอ่อนเต็มเปี่ยมส่งกลิ่นหอมอบอวนมองเห็นร่างเล็กแคระของเทมโบคุนิทาเคะนอนหงายจมอยู่ตรงก้นอ่างโดยปลายนิ้วเท้าพาดอยู่บนขอบอ่างร่างเปลือยของอดีตขุนนางผู้นี้ไม่น่าดูเลยพุงพรุยยื่นทว่ามือเท้ากับลีบเล็กแห้งเหี่ยวราวกับเด็กขาดอาหารดวงตาสองข้างเบิกโพงจ้องเพดานหนวดเรียวโงงซึ่งเคยส่งให้เขาดูมีอำนาจห้อยตกจนน่าสงสารบนศีรษะแหลมมองเห็นเส้นผมซึ่งเหลือน้อยเต็มทีโบกสะบัดผิวใต้น้ำร่างนั้นดูราวกับซากของขุนนางเก่าผู้พ่ายแพ้และถูกกระชากหน้ากากแห่งอำนาจจรปลอมออกช่างน่าสังเวชยิ่งนัก จากผนังปูกระเบื้องอีกด้านมีสายน้ำจากฝักบัวไหลรุนแรงส่งเสียงดังราวกับน้ำตก ความเป็นมาที่ค้นพบเหตุร้ายมีดังนี้ยายเฒ่าอิโตะอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เช้าเพราะสาวใช้ทามาโกะหายหน้าไปหนำซ้ำแขกทุกคนมักกินอาหารเช้าในห้องพักส่วนตัวอิโตะจึงต้องการคนช่วยหล่อนพอมีสาวใช้ช่วยทำงานในครัวหรืองานจิปาถะบางแต่ไม่อาจให้ไปพบปะแขกได้เมื่อไม่มีทางอื่นอิโตะจึงต้องลงทุนยกสำรับไปเสิร์ฟแขกและเจ้านายทุกคนด้วยตัวเองหล่อนไปยังห้องไฮยาซินเป็นแห่งแรกแต่เมื่อลองเคาะประตูกลับไม่ได้รับเสียงตอบได้ยินเพียงเสียงน้ำจากฝักบัวดังแผ่วเบาอิโตะจึงคิดว่าเทมโบคงกำลังอาบน้ำฝักบัวหลังจากแช่ตัวในตอนเช้าหญิงชราพยายามส่งเสียงร้องเรียกแต่ก็นั้นไม่มีเสียงตอบอยู่ดีหญิงชราไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่มองซ้ายมองขวาโชคดีว่าข้างประตูมีโต๊ะวางแจกันทำด้วยไม้มะระเกลือสีดำแข็งแรงแกะสลักลวดลายจีนซับซ้อนด้านบนมีโถกระเบื้องของจีนแต่ไม่มีดอกไม้อิโตะออกแรงยกโถออกวางบนทางเดินจากนั้นวางถาดอาหารลงบนโต๊ะพยายามส่งเสียงร้องบอกผ่านประตูว่าได้นำอาหารมาให้แล้วจากนั้นหญิงชราจึงจากไป ทั้งที่ใจเป็นห่วงว่าเทมโบจะได้ยินเสียงเรียกหรือเปล่าเพราะเสียงน้ำจากฝักบัวไหลไม่ขาดสายแต่อิโตะรู้สึกหงุดหงิดจึงไม่ใส่ใจขณะนั้นเป็นเวลา 8 โมงเช้าพอดีจากนั้นอิโตะยกสำรับไปให้ยานางิมาจิและชิโนสกิตามลำดับระหว่างยกสำรับไปให้ชิซุโกะถึงห้องญี่ปุ่นหล่อนได้ลองถามถึงทามาโกะแต่ได้รับคำตอบเย็นชาว่าไม่รู้ไม่เห็นส่วนโยโกะโอคุมุระและคินดาอิจิออกมากินมื้อเช้าที่ห้องอาหารโดยไม่ต้องมีใครดูแล อิโตะจึงไม่ต้องลำบากยกสำรับไปให้ตอน 8:50 น.คินดากิอิจิก็ออกจากคฤหาสน์เมโรโดยมีโอคุมุระขับรถไปส่งขณะนั้นมีนักข่าวจำนวนมากมาเฝ้ารอแล้วแต่นักสืบหนุ่มก็หลบหนีออกไปได้อย่างชาญฉลาดหลังจากส่งหนังสืบหนุ่มอิโตะรีบย้อนไปยังห้องไฮยาซินแต่แล้วหล่อนต้องแปลกใจเมื่อเห็นถาดอาหารยังวางอยู่บนโต๊ะวางแจกันหนำซ้ำยังได้ยินเสียงน้ำฝักบัวไหลเช่นเดิม ทันใดนั้นยายเฒ่านึกขึ้นได้ว่าเมื่อหลังเที่ยงคืนหล่อนก็ได้มาดูเทมโบตามที่รองสารวัตรทาฮาระขอร้องและได้ยินเสียงน้ำฝักบัวเช่นกันอิโตะเคยปรนนิบัติรับใช้ทาเนนโดขุนนางใหญ่สมัยเมจิจึงมีจิตใจเข้มแข็งกล้าหาญทว่าเมื่อได้ยินเสียงฝักบัวดังข้ามวันข้ามคืนเช่นนี้หล่อนก็ตื่นตกใจเป็นอันมากจึงลองขยับลูกบิดประตูทว่าห้องถูกล็อกแม้จะร้องเรียกเทมโบพลางเคาะประตูแรงๆก็ไม่มีเสียงตอบได้ยินเพียงเสียงน้ำฝักบัวไหลสู่ใหญ่เท้ายกถาดอาหารลงจากโต๊ะแล้วลากมาตรงหน้าประตูก่อนจะออกแรงปีนขึ้นไปโต๊ะวางแจกันทำด้วยไม้มะเกลือแข็งแรงพอจะทานน้ำหนักไหวเหนือบานประตูมีช่องหน้าต่างกระจกสีหมุนได้อิโตะเปิดบานกระจกออกครึ่งหนึ่งแม้ไม่กว้างพอจะให้มนุษย์ลอดผ่านแต่ก็พอมองลอดเข้าไปดูข้างในได้ในห้องนั่งเล่นกว้าง20ตารางเมตรไม่มีเงาคนมองเห็นเตาผิงอยู่ทางขวามือบนหิ้งเหนือเตาผิงมีถาดไม้แกะสลักลวดลายซึ่งวางวัตถุสีเงินเป็นประกายไว้ชิ้นหนึ่งดูท่าว่าจะเป็นกุญแจห้องนี้ทางซ้ายมือมองเห็นประตูเข้าห้องนอนปิดสนิทได้ยินเสียงน้ำฝักบัวดังมาจากข้างใน แม้หน้าต่างหมุนจะเปิดอยู่เพียงครึ่งเดียวแต่ก็ทำให้เสียงน้ำฝักบัวดังขึ้นกว่าเมื่อครู่อิโตะส่งเสียงร้องเรียกเทมโบอีก 2-3 ครั้งแต่ยังไม่มีเสียงตอบอื่นนอกจากเสียงน้ำฝักบัวมาถึงตอนนี้กระทั่งคนใจแข็งอย่างอิโตะก็กลัวจนแข้งขาสั่นประตูเข้าห้องถูกล็อกในเมื่อกุญแจยังอยู่ในห้องเจ้าของกุญแจก็ควรอยู่ในห้องด้วยทว่าอิโตะร้องเรียกขนาดนี้แล้วกลับยังไม่มีเสียงตอบแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันเสียงฝักบัวดังติดต่อกันกว่า1 ชั่วโมงแล้วสมมติว่าเสียงนี้ดังต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนล่ะอิโตะหยุดตัวสั่นร่างเล็กนั้นค่อยๆปีนลงจากโต๊ะดังได้บอกไปแล้วว่าทางเดินหน้าห้องนี้เป็นรูปตัวอักษรทีจากเส้นแนวตั้งของตัวอักษรมีบันไดลงสู่หน้าตึกส่วนเส้นแนวนอนของตัวอักษรทางด้านซ้ายขวาก็มีบันไดหลังซึ่งสามารถลงไปถึงห้องครัวห้องพักคนงานและตึกทางปีกขวาซึ่งเป็นห้องญี่ปุ่นได้โดยไม่ต้องผ่านหน้าตึกอิโตะลงบันไดหลังทางขวามือดังได้บอกไว้ว่าห้องของชิโนสกิอยู่ชั้นล่างเยื้องกับห้องของเทมโบพออิโตะเคาะประตูห้องชิโนสกิก็มาเปิดรับทันทีเมื่อเห็นสีหน้าของยายเฒ่าเขาก็ขมวดคิ้วสงสัย คุณอิโตะเป็นอะไรไปหรือ แม้อิโตะจะเป็นคนสุขุมเพียงใดทว่าวินาทีนั้นหล่อนไม่อาจปกปิดความตื่นตระหนกได้เลย คุณผู้ชาย ทว่าพูดแล้วอิโตะกลับถามถึงอีกเรื่อง เห็นทามาโกะบ้างไหมคะ ฉันไม่เห็นมาตั้งแต่เช้าเลย ทามาโกะหรือไม่เห็นเลย เป็นอะไรไปล่ะ ฉันไม่เห็นแม่นั่นเลยตั้งแต่เช้าค่ะ อีกอย่าง ห้องไฮยาซินข้างบนนี้นะคะ ห้องไฮยาซินหรือ อ๋อ ห้องที่คุณเทมโบพักอยู่ใช่ไหม มีอะไร ได้ยินเสียงน้ำฝักบัวไหลตลอดเลยค่ะ สงสัยว่าอะไร สงสัยว่าจะไหลมาตลอดตั้งแต่เมื่อคืน สภาพจิตใจของอิโตะค่อยสงบลง หล่อนเล่าเรื่องที่กังวลอยู่ จากนั้นชิโนสกิเบิงตากว้างด้วยความตกใจ เขาผลักร่างหญิงชราให้พ้นทางโดยไม่พูดไม่จา แล้วก้าวฉับๆขึ้นบันไดหลังไปทันที ชิโนสกิสวมกิโมโนผ้าทอลายสอง ปมผ้าโอบิโบกสะบัด สะโพกใหญ่ขยับไหวขึ้นลง ชิโนสกิไปยืนอยู่หน้าห้องไฮยาซิน แล้วเคาะประตูอย่างแรงพลางร้องเรียกชื่อเทมโบทว่ายังไม่มีเสียงตอบเช่นเดิม เขาจึงหยุดเคาะประตูมาเงี่ยหูฟังแทน และได้ยินเสียงน้ำฝักบัวอย่างที่อิโตะบอก เขานึกถึงเรื่องที่อิโตะพูด จึงปีนขึ้นไปบนโต๊ะไม้มะเกือแล้วมองลอดบานหน้าต่าง ซึ่งเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง บนหิ้งเหนือเตาผิงมีกุญแจสีเงินวางอยู่ไม่ผิดแน่ ชิโนสกิลงจากโต๊ะ พยายามเขย่าบานประตูอีกครั้ง ทันใดนั้นอิโตะตามมาถึงพอดี คุณผู้ชายคะ กุญแจ ชิโนสกิเสียบกุญแจสำรองลงในรูกุญแจ แต่ก่อนจะไขเขาร้องเรียกเทมโบอีกครั้ง เมื่อแน่ใจว่าไม่มีเสียงตอบ เขาจึงไขกุญแจแล้วเดินตัดห้องนอนเข้าไปในห้องอาบน้ำพร้อมกับอิโตะจนได้เห็นสิ่งที่อยู่ในอ่าง จากนั้นชิโนสกิปฏิบัติตัวได้อย่างคนที่รู้งานเป็นอย่างดี เขาจูงมืออิโตะค่อยๆเดินออกจากห้อง โดยไม่แตะต้องสิ่งใด คุณผู้ชายฝักบัวล่ะคะ ทิ้งไว้แบบนั้นแหละ ปล่อยให้ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิม ชิโนสกิตรวจสอบหน้าต่าง ทุกบานลงกลอนจากข้างในไม่พบอะไรผิดปกติ จากนั้นเขาออกจากห้องนอนมายังห้องนั่งเล่น ระหว่างเดินตามออกมา อิโตะทำท่ามองซ้ายมองขวาเหมือนกำลังหาของ ถึงขนาดก้มลงหาบริเวณใต้เตียงขณะเดินผ่านห้องนอน และทันทีที่รู้ว่าหาสิ่งนั้นไม่พบหล่อนดูจะมีทีท่าโล่งใจ แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลหนักขึ้น เมื่อออกมายังโถงทางเดิน ชิโนสกิใส่กุญแจห้องแล้วลงบันไดมายังหน้าตึกพร้อมกับอิโตะ ขณะนั้นเป็นเวลา 9 โมงเช้าพอดี พวกตำรวจยังอยู่ใช่ไหม ค่ะ รองสารวัตรทาฮาระกับตำรวจชื่ออิกาวะยังอยู่ แล้วก็ยังมีตำรวจอีก 2-3 นาย จะให้ไปเชิญมาไหมคะ รอก่อน ช่วยไปตามโจจิมาหน่อย คุณผู้ชายมีธุระอะไรกับโจจิหรือคะ อย่าเพิ่งถาม รีบไปเรียกมาเถอะ อิโตะมองหน้าชิโนสกิแวบหนึ่งแล้วรีบออกไปทางด้านหลัง ไม่นานนักก็พาโจจิเข้ามา เด็กหนุ่มแต่งเครื่องแบบพนักงานเรียบร้อยแล้ว โจจิ ถ้าขี่ม้าฟูจิโนโอ จากที่นี่ไปถึงสถานีฟูจิใช้เวลาเท่าไหร่ ดูท่าทางโจจิยังไม่เข้าใจ แต่เมื่อเห็นเจ้านายมีท่าทีรีบร้อน เขาจึงไม่พูดเกินจำเป็น ประมาณ 20 นาทีก็ถึงครับ ไปให้ถึงภายใน 15 นาทีนะ คุณคินดาอิจิจะขึ้นรถไฟขบวน 9:15 นาทีแกต้องไปให้ถึงก่อนรถไฟออกแล้วพาเขากลับมาให้ได้ เข้าใจนะ ได้ครับ จะให้บอกคุณคินดาอิจิว่ามีธุระอะไรครับ บอกว่าคุณเทมโบกำลังแย่ แค่นี้ก็พอ โจจิตกใจมองหน้าเจ้านาย แต่ก็ยืดตัวตรงตอบรับ เข้าใจแล้วครับ ผมจะควบม้าฟูจิโนโอไปถึงสถานีฟูจิ แล้วพาตัวคุณคินดาอิจิกลับมา เด็กหนุ่มหมุนตัวพาร่างเพียวสมส่วนราวกับกวางวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วประหนึ่งพายุ ชิโนสกิเดินไปมาอยู่ในล็อบบี้ จู่ๆเขาหยุดกึกแล้วหันมาทางอิโตะ คุณอิโตะ ชิซุโกะตื่นหรือยัง ค่ะ เมื่อสักครู่กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว ช่วยไปเรียกมาให้ที ค่ะ แล้วตำรวจล่ะคะ เรียกชิซุโกะมาก่อน ชิโนสกิพูดเสียงเข้ม แล้วค่อยไปบอกพวกตำรวจ ฉันไม่อยากให้พวกนั้นมายุ่มย่ามในที่เกิดเหตุ ก่อนคุณคินดาอิจิจะมาถึง อิโตะเกิดความสงสัย นึกในใจว่าชายชื่อคินดาอิจิโคสุเกะผู้มีรูปร่างเล็กไร้ราศี ผมเผ้ายุ่งเหยิง บางครั้งก็พูดติดอ่าง ดูไม่น่านับถือคนนั้น เหตุใดคนระดับชิโนสกิถึงได้เชื่อถือและให้ความสำคัญมากมายขนาดนี้ ทว่าหญิงชราไม่ได้พูดอะไร เพียงก้มศีรษะแล้วออกไปทันที หลังจากขลุกขลักเล็กน้อย ชิซุโกะก็มาถึงโดยมีอิโตะตามมาข้างหลัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอโทษนะคะที่เมื่อคืนนี้ทำตามใจ นี่กะว่าจะลงมาหาคุณอยู่พอดีเลย ชิโนสกิกระพริบตา 2-3 ครั้ง คล้ายในตาพร่า เขาอดรู้สึกไม่ได้ว่าเช้านี้ชิซุโกะดูงดงามกว่าปกติ ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้ามากมายนัก ชิซุโกะ คุณไปกับผมหน่อย ค่ะ จะไปไหน เธอทำท่าเอียงคอสงสัย ดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เอาเถอะ มาด้วยกันก่อน ชิโนสกิพูดแล้วลุกเดินนำออกจากห้อง ทว่าหันมามองอิโตะแล้วดูนาฬิกาข้อมือ อีก10 นาทีช่วยไปบอกเรื่องนี้ให้พวกตำรวจรู้ด้วย แล้วช่วยมาพร้อมกับตำรวจเลย เข้าใจนะ ค่ะ คุณผู้ชาย ไปกันเถอะชิซุโกะ อาจเพราะท่าทีขึงขังของสามี ชิซุโกะจึงเดินตามไปโดยไม่พูดจา ชิโนสกิขึ้นบันไดจากด้านหน้าตึกไปบนชั้นสองก่อนจะตรงไปยังห้องไฮยาซิน ไขกุญแจเปิดประตูแล้วหันมามองภรรยา คุณเทมโบเป็นอะไรไปหรือคะ ขณะเอ่ยปากถามผางจ้องมองหน้าสามีหญิงสาวผู้มีใบหน้าไร้อารมณ์ราวกับสวมหน้ากากดูจะมีสีหน้าตื่นตระหนกมองเห็นกระทั่งว่าแก้มละเอียดนั้นกระตุกเล็กน้อยชิโนสกิไม่ตอบคำถามเขาเดินผ่านห้องนั่งเล่นห้องนอนจนไปหยุดหน้าประตูกั้นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากับห้องแช่ตัวจากนั้นจึงได้หันมามองชิซุโกะอีกครั้งระหว่างนั้นเสียงน้ำฝักบัวยังคงไหลแรงไม่ขาดสาย ลองดูในอ่างอาบน้ำสิ เมื่อสามีขยับร่างเปิดทางให้ชิซุโกะจึงยืดตัวยืนหน้าเข้าไปดูในอ่าง วินาทีที่เห็นภาพนั้นทั้งร่างของเธอก็กระตุกรุนแรงด้วยความหวาดกลัวชิซุโกะยังสั่นสะท้านไม่ขยับเขยื้อนขณะจ้องมองในอ่างอาบน้ำวินาทีต่อมาเธอหันหลังแล้ววิ่งออกจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปยังห้องนอนยืนเกาะราวเหล็กตรงหัวเตียงแล้วหอบหายใจจนตัวโยนมองเห็นเหงื่อกรานไหลทะลักตรงขมับชิโนสกิกลับเข้ามาโดยจงใจเปิดประตูห้องแช่ตัวทิ้งไว้เขายืนมองชิซุโกะหอบหายใจโดยไม่พูดจา คุณคะ อีกครู่ใหญ่ชิซุโกะเปล่งเสียงแผ่วเบาเหมือนครางคุณเทมโบตายแล้วเหรอ ใช่อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละน้ำเสียงชิโนสกิฟังดูแห้งแล้งเย็นชาเมื่อเช้าประตูห้องนี้ล็อกอยู่ซ้ำกุญแจยังวางอยู่บนหิ้งเหนือเตาผิงเราเข้ามาได้ด้วยกุญแจสำรองที่อิโตะดูแลจนกระทั่งได้พบศพนั่นหน้าต่างทุกบานลงกรจากด้านในเรื่องนี้คุณคิดว่ายังไง คิดว่ายังไงอะไรหรือคะ ชิซุโกะยังคงเกาะราวเหล็กตรงหัวเตียงหอบหายใจรุนแรงขณะหันหลังให้สามี คุณเทมโบมีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจหรือเปล่า หลังจากครุ่นคิดชั่วครู่ชิซุโกะจึงตอบว่าไม่มีนะคะฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนั้นเลยคุณเทมโบภูมิใจในสุขภาพของตัวเองมาก งั้นเลยผมก็ได้ยินอย่างนั้นแต่ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้เอาละเราอย่าเพิ่งคิดมากก่อนจะได้รู้ความจริงดีกว่าเพราะยังไงหลังชันสูตรศพแล้วเราก็จะได้รู้สาเหตุการตายของเขา ชันสูตรศพ ทางร่างของชิซุโกะสั่นระริกอีกครั้งจากนั้นเธอหันควับมาหาสามีคุณคิดว่าเป็นฆาตกรรมหรือคะ ผมบอกแล้วไงว่าผลการชันสูตรศพจะบอกเราเองว่าเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า ชิโนสกิเดินไปข้างหน้าต่างหันหลังให้ภรรยาภายนอกมองเห็นภูเขาฟูจิสวยงามเยื้องไปทางขวามืออยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสดใสชิซึโกะยืดตัวขึ้นจากราวเหล็กแล้วไปนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงก่อนจะค่อยๆหันหน้าหาสามีเธอมองแผ่นหลังกว้างนั้นพลางพูดแต่เมื่อครู่คุณบอกว่าประตูล็อกอยู่แล้วกุญแจก็อยู่ในห้องถ้างั้นใครจะ เพราะฉะนั้นในห้องนี้อาจมีทางลับก็ได้ คุณคะชิซึโกะร้องเรียกราวกับคลุ้มคลั่งคุณคิดอย่างนั้นจริงๆหรือ ก็ไม่แน่นะเพราะบ้านหลังนี้คุณปู่ของคุณทาซุนโดะเป็นคนสร้างขึ้นจนเหมือนเขาวงกตที่เข้ามาแล้วจะหาทางออกไม่เจอ <laughs> ชิโนสกิหันมาหาชิซึโกะ เอาละฟังให้ดีเมื่อคืนคุณคินดาอิจิกับพวกตำรวจพบคนลักษณะเหมือนชายแขนเดียวในทางลับใต้ดิน ชิซึโกะเลิกคิ้วโก่งงามดังคันศรท่าทางเหมือนกับเธอเพิ่งได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรก เขาเป็นใครคะ ไม่รู้หรอกว่าใครเพราะมันหนีไปได้ไม่แน่เจ้าหมอนั่นอาจเป็นผมก็ได้อาจเป็นคุณยานางิมาจิหรือโอคุมุระก็ได้ ไม่มีทางหรอกใช่ผมก็คิดอย่างนั้นแต่ถ้าหมอนั้นไม่ใช่พวกเราย่อมแสดงว่ามีชายลึกลับอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆหนำซ้ำมันยังสามารถล่องหนหายตัวไปโผล่ในอุโมงค์ตรงโน้นตรงนี้ได้ดังนั้นสำหรับหมอนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องใส่กุญแจหรือห้องไหนๆมันก็เข้าไปได้ทั้งนั้น <laughs> เสียงหัวเราะตบท้ายของเขามีบางอย่างทำให้คนฟังรู้สึกสั่นสะท้านด้วยความสะพรึง คุณคะอย่าพูดอะไรน่ากลัวอย่างนั้นเลยว่าแต่คุณคะ ชิซึโกะลุกจากเก้าอี้หมุนในตอนนั้นถ้าประตูหน้าห้องไม่เปิดออกและมีคนเข้ามาละก็ชิซึโกะคงโผล่เข้าหาอ้อมอกสามีเป็นแน่อิโตะรอจน10 นาทีพอดีจึงพารองสารวัตรทหาระกับอิกาวะมาถึงและจากนั้นอีกประมาณ15 นาทีคินดาอิจิก็กลับจากสถานีฟูจิมาถึงคฤหาสน์เมโรด้วยรถยนต์ซึ่งขับโดยโอคุมุระ